ราชันย์ทะลวงฟ้า ตอนที่แปดสิบสอง ลู่ฝานรู้สึกผิดปกติรีบเก็บกระบี่หมัดของเอียนชิงตามพลังที่ลู่ฝานถอยกลับกระแทกลงบนหน้าลู่ฝานทันที แสงสีขาวดำอันน่ากลัวซ้อนทับไปมาจนกลายเป็นวงกลมหยินหยางขนาดใหญ่หลังจากนั้นพลังระเบิดออกมาทำให้สิ่งของที่วางไร้รอบๆสั่นสะเทือนไปหมด ตุ้ม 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 เสียงระเบิดดังติดต่อกันสามครั้งเศษหินมากมายกระจายไปทั่วตัวของลู่ฝานกระเด็นออกมากระแทกกับด้านในคณะหยินหยางจนประตูห้องพักห้องหนึ่งกระเด็นออกมาพวกครูที่ยืนดูอยู่ไม่ไกลรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยปลอดภัยแล้วรีบถอยหลังไปไกลอีก ในที่พักของคณะลู่ฝานเด้งตัวขึ้นมา ส่วนในคณะพวกคนใช้กับนักเรียนคนหนึ่งเบิกตาโตจ้องลู่ฝาน ให้ตายเถอะ สู้มาถึงด้านในแล้วเหรอ พลังน่ากลัวมาก กูจะเอาชีวิตมึง เอียนชิงพุ่งเข้ามาฆ่าอีกแล้วเปลวไฟลุกท่วมตัวลู่ฝาน กระบี่มังกรเพลิงคำราม กระบี่เพราะมังกรเพลิงเข้าไปโจมตีเอียนชิงต้านทานมังกรเพลิงที่พุ่งเข้ามาบนตัวเต็มไปด้วยแสงสีขาวดำวิชาที่ลู่ฝานใช้ออกมามังกรเพลิงไม่สามารถขัดขวางเขาเอาไว้ได้ ภายใต้การปกคลุมของพลังสีขาวดำพลานุภาพของเอียนชิงพลุกพล่าน พุ่งมาจนถึงหน้าลู่ฝาน เอียนชิงหัวเราะเสียงดังแล้วพูดว่าลู่ฝานนายอ่อนแอสิ้นดี พูดพลางเอียนชิงซัดหมัดทำลายมังกรเพลิง แต่สิ่งที่ปรากฏอยู่ในสายตาเอียนชิงคือใบหน้าที่มีรอยยิ้มของลู่ฝาน เอียนชิงรู้สึกผิดปกติแต่มันสายไปแล้ว วิชาสายฟ้าฟาดห้าธาตุ ลู่ฝานพูดออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำทุกคำพูดทำให้เอียนชิงอกสั่นขวัญแขวน ตอนนักบูพูดชื่อวิชาออกมาเมื่อต่อสู้กัน เหตุผลส่วนใหญ่ก็คือสามารถทำให้ศัตรูอกสั่นขวัญแขวนเพราะพลังปราณที่แฝงอยู่ในเสียงและในแง่นี้วิชาสายฟ้าฟาดห้าธาตุเป็นเคล็ดวิชาขั้นสุดยอด เมื่อลู่ฝานพูดออกมาพลังปราณบนตัวเอียนชิงหายไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันมังกรเพลิงที่โดนเอียนชิงทำลายแพร่กระจายไปตอนนี้มาพร้อมกับสายฟ้ากลายเป็นค่ายกล ใช่แล้วลู่ฝานใช้จิตบูเข้าฌานที่แอบเรียนจากคณะสงบใจแก้ไขดัดแปลงผ่านเทพยอดกลั่นยาอูจีแล้วการใช้ที่งดงามของตัวลู่ฝาน กระบวนท่าพวกนี้รวมตัวเป็นท่าไม้ตาย สายฟ้าลงมาการลงโทษจากสวรรค์ เมื่อเสียงลู่ฝานดังขึ้นเสียงไฟสายฟ้าดังขึ้นรอบๆมีสายฟ้าอันน่ากลัวฟาดลงมาโดนตัวเอียนชิง ทันใดนั้นเอียนชิงโมโหเป็นอย่างมาก มีกลิ่นไม่ลอยออกมาโดนฟ้าผ่าจนจมลงไปใต้ดิน ไฟสายฟ้าอันน่ากลัวเข้ามาโจมตีอีกครั้งทำให้ทั้งที่พักกลายเป็นแดนเพลิง พวกคนใช้กับนักเรียนหนึ่งคนที่ยืนด้านหลังลู่ฝานอ้าปากค้างมองที่พักของตัวเองกลายเป็นทะเลเพลิง ลู่ฝานจิตใจดีในสุดท้ายยังควบคุมพลังของไฟสายฟ้าจึงไม่ได้เผาพวกเขาไปด้วย มีควันดำลอยขึ้นจากหัวเอียนชิงกระบวนท่าต่อเนื่องแบบนี้เขาคิดไม่ถึงเลยโดนซัดเข้าเต็มๆตอกย้ำซ้ำเติมโอกาสดีแบบนี้ลู่ฝานไม่ปล่อยไปอยู่แล้ว เขาฟันกระบี่ลงมาอีกวิชาสายฟ้าฟาดห้าธาตุกระบี่ฟาด ลู่ฝานจะตบเอียนชิงให้จมดิน พลังอันแข็งแกร่งตบลงบนหัวเอียนชิงแผ่นหินก้อนหินรอบๆเอียนชิงระเบิดเป็นผุยผง ยาก เอียนชิงแผดเสียงออกมาเขาใช้หัวตัวเองรับกระบี่ของลู่ฝาน เลือดสดไหลออกจากหัวเอียนชิง ตอนนี้ดวงตาทั้งสองข้างของเอียนชิงกลายเป็นสีเงินและสีทอง ลู่ฝาน นายกล้ามาก นายบีบบังคับฉัน เอียนชิงกัดฟันแผดเสียงออกมา เสื้อผ้าขาดออกตัวของเอียนชิงใหญ่ขึ้นหนึ่งเท่าพลังอันน่ากลัวมาพร้อมกับลมดันลู่ฝานออกไปหลายก้าว ดูเอียนชิงแข็งแกร่งขึ้นไม่น้อย ลวดลายซับซ้อนบนตัวสว่างขึ้นมาเหมือนรูปภาพ เหมือนพลังปราณเคลื่อนไหวอยู่ผิวร่างกายแสงสีทองสว่างขึ้นตรงมือซ้ายมือขวามีแสงสีเงินสะดุดตา มีสีขาวดำหมุนวนอยู่ตรงอกลายซับซ้อนเหมือนเส้นใยเชื่อมแขนทั้งสองข้างกับหน้าอกของเขา บนท้องฟ้าท่านผอ.เห็นสภาพของเอียนชิงก็พูดออกมาอย่างตกใจร่างพิเศษสามร่างกายรวมเป็นหนึ่งหุ่นร่างยุทธซิงยวน นายถ่ายทอดวิชาระดับนี้ให้เอียนชิงด้วยเหรอ ซิงยวนพูดอย่างราบเรียบว่าท่านผอ.ก็เป็นวิชาแค่นักเรียนมีความสามารถที่จะเรียน ก็ถ่ายทอดให้ได้อยู่แล้ว ผมจำได้ว่าหุ่นร่างยุทธไม่ได้อยู่ในข้อห้ามของสถาบัน ท่านผอ.ส่งเสียงฮืออย่างเย็นชาแล้วพูดว่าการที่ไม่ได้อยู่ในข้อห้าม เพราะว่าหุ่นร่างยุทธไม่มีนักเรียนฝึกฝนอย่ามาพูดกับฉันว่าคนฝึกวิชาอะไรก็ได้ เมื่อหลายร้อยปีก่อนหุ่นร่างยุทธเป็นวิชาที่ให้หุ่นเชิดฝึก นายจะให้ศิษย์ตัวเองกลายเป็นหุ่นเชิดเหรอ นายจะทำลายอนาคตเขาเหรอ แววตาซิงยวนวูบไหวแต่เพียงครู่เดียวเท่านั้นทันใดนั้นก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม อนาคตเป็นสิ่งที่ตัวเองเลือกคนสมัยก่อนสามารถสร้างวิชาแบบนี้ออกมาได้คนรุ่นหลังก็สามารถเปลี่ยนให้มันดีได้ผมเชื่อว่าเอียนชิงจะผ่านมันไปได้ อาจารย์อี้ชิงได้ยินจึงพูดว่าเหตุผลบ้าบออาจารย์ไร้ศีลธรรม ซิงยวนเหลือบมองอี้ชิงส่งเสียงหือออกมาแต่ไม่ได้พูดอะไร ด้านล่างพลังของเอียนชิงพุ่งขึ้นอย่างบ้าคลั่งเพียงไม่นานมีสัญญาณว่าจะถึงแดนปราณชีวิตแล้วพลังฟ้าดินรอบๆพลังอันบริสุทธิ์ของพลังธาตุทองที่ถูกแยกออกกลายเป็นเส้นใยสีทองเข้าไปพันเอียนชิงเอาไว้ ลู่ฝานเห็นทั้งหมดเขารู้เป็นอย่างดีนี่เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่านักบู๊ระดับถึงแดนปราณชีวิตแล้ว จากผลการฝึกตนแดนปราณนอกชั้นห้าของลู่ฝานบวกกับปราณชี่อันแข็งแกร่งของเขาและวิธีมากมายที่เขามี เอาชนะแดนปราณนอกขั้นสูงสุดเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ แต่ถ้าศัตรูเป็นนักบูแดนปราณชีวิตโอกาสชนะของเขาจะลดลงมาก เพราะแดนปราณนอกกับแดนปราณชีวิตต่างกันราวฟ้ากับดิน ไม่ต้องพูดเรื่องอื่นแค่พลังห้าธาตุอันบริสุทธิ์ ตอนนี้เขายังต้านทานไม่ได้เลยโดยเฉพาะที่กำลังพันอยู่บนตัวเอียนชิงในตอนนี้ยังเป็นพลังธาตุทองที่มีพลังโจมตีแข็งแกร่งสุดในพลังห้าธาตุ ลู่ฝานยกกระบี่ไปด้านหน้าจะขัดขวางการยกระดับของเอียนชิง แต่เอียนชิงแค่สะบัดมือเพียงมือเดียวพลังอันน่ากลัวปะทะโดนลู่ฝานเต็มๆยังดีที่ลู่ฝานปฏิกิริยารวดเร็วในช่วงคับขันเขายกกระบี่หนักขึ้นมากันไว้ด้านหน้าพลังสีทองกระแทกลงบนกระบี่หนักไม่งั้นการโจมตีนี้คงทำให้เขาบาดเจ็บสาหัส พลังอันแหลมคมทะลุเสื้อปราณปกคลุมตัวเขาถึงเป็นเสื้อปราณที่ก่อตัวจากปราณชีเมื่ออยู่ภายใต้พลังนี้ก็เหมือนกระดาษลู่ฝานกระเด็นออกไปหลายเมตรตัวของเขาทำให้พื้นเป็นรอยแยกลึกลงไป กระบี่หนักปักลงบนพื้นจึงจะหยุดลงได้ลู่ฝานกัดฟันลุกขึ้นยืนเห็นพวกคนใช้ที่นั่งยองอยู่มุมกำแพงข้างๆรวมถึงนักเรียนคนนั้นด้วย พลังธาตุทองสูงสุดแข็งแกร่งตามคาด พวกนายรีบหนีไปเร็วๆลู่ฝานตะโกนใส่คนพวกนี้ คนโง่พวกนี้ยังมายืนดูอยู่นี่อีกพลังของนักบูแดนปราณชีวิตแค่ปล่อยออกมาเพียงนิดเดียวก็สามารถเอาชีวิตคนพวกนี้ได้แล้ว ได้ยินเสียงตะโกนของลู่ฝานคนพวกนี้จึงรีบวิ่งหนีออกไป ลู่ฝานลุกขึ้นช้าๆสีหน้าเคร่งขรึมเกราะค่อยๆปรากฏขึ้นมาบนตัวปกคลุมทั้งตัวเขาไว้ เกราะเกล็ดมังกรปกคลุมร่างกาย ต้องพึ่งเกราะเกล็ดมังกรลู่ฝานถึงจะมีพละกำลังสู้กับนักบูแดนปราณชีวิตได้ ตัวถูกปกคลุมเอาไว้อย่างแน่นหนาลู่ฝานถือกระบี่หนักเริ่มใช้ปราณชีตนเองกลายเป็นพลังวิญญาณ ในทีเดียวซ้ายมือร่ายคาถาพลังฟ้าดินรอบๆรวมตัวกันช้าๆโดยการควบคุมของเขา ไม่มีวิธีแล้วพละกำลังของเขาในตอนนี้จะสู้กับนักบูแดนปราณชีวิตที่เชี่ยวชาญพลังธาตุทองสูงสุดจำเป็นต้องใช้วิชาของผู้ฝึกชี้สักเล็กน้อย คิดไม่ถึงว่านายจะเป็นคนจิตใจงดงาม เฮ้อเหอนักบูที่จิตใจงดงามน่าขำน่าขำชะมัด เอียนชิงหัวเราะมองลู่ฝานไล่นักเรียนกับคนใช้พวกนั้นออกไปทั้งตัวเต็มไปด้วยพลัง เอียนชิงมุมปากกระตุกเขาฝืนยิ้มออกมา ฝึกวิชาชุดนี้เขาต้องยอมแลกอย่างน่ากลัวใครจะรู้ว่าเส้นลมปราณและกระดูกในตัวเขาค่อยๆกลายเป็นหินแร่ผลึกใครจะรู้ว่าเมื่อเขาใช้วิชานี้ความเป็นมนุษย์ของเขาจะค่อยๆหายไป เอียนชิงก็รู้แค่เขาฝึกฝนและใช้วิชานี้ต่อไปไม่นานเขาก็จะกลายเป็นผีก็ไม่ใช่คนก็ไม่เชิง แล้วยังไงล่ะแค่วิชานี้ทำให้เขายกระดับพละกำลังได้อย่างรวดเร็วทำให้เขาเป็นนักเรียนอันดับหนึ่งต่อไปจะได้เป็นอันดับหนึ่งของเขตตงหวาแม้กระทั่งอันดับหนึ่งของประเทศอูอานไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรมันคุ้มค่าทั้งนั้น ใช่แลกด้วยอะไรก็ได้ เอียนชิงกำหมัดแน่นเขากระทืบเท้าอย่างแรงบนพื้นเกิดรอยร้าวจากเท้าของเขายืดยาวออกไปไกล ลู่ฝานรีตาลงตอนที่ฝ่าเท้าของเอียนชิงกระทืบลงพื้นเขารู้สึกถึงลมปะทะใบหน้า ความเร็วของเอียนชิงเร็วมากจนทำให้เกิดเงาขึ้นที่เดิมตัวเขากระแทกหมัดเข้าท้องลู่ฝานแล้ว พลัก เสียงโจมตีรุนแรงดังไปทั่วเลือดลมของลู่ฝานพลุกพล่านกรอกเกล็ดมังกรตรงท้องโดนต่อยจนเป็นรอยหมัดลึก ลู่ฝานไม่พูดพร่ำทำเพลงซัดหมัดกลับไปเช่นกัน พลังฟ้าดินบริเวณรอบๆโดนดันออกไปความเร็วหมัดของลู่ฝานก็เร็วจนไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า เกิดเสียงดังอึกทึกขึ้นเช่นกัน หมัดของลู่ฝานกระแทกโดนหน้าเอียนชิง เอียนชิงพูดเหมือนหุ่นเชิดว่าความเร็วไม่เลวพลังธรรมดา พูดจบแสงสีทองระเบิดออกมาตัวของเอียนชิงหายไปจากที่เดิม ลู่ฝานก็หายไปพร้อมกันกับเขาเช่นกันบนพื้นเห็นเพียงดวงแสงสีทองกับดวงแสงสีขาวต่อสู้ด้วยกันเคลื่อนไหวในคณะหยินหยางอย่างต่อเนื่อง ทุกที่ที่พาดผ่านไปที่พักทรุดลงมาเศษหินกระจายไปทั่ว นักเรียนคณะอื่นเห็นภาพนี้ผ่านกระจกจำภาพพากันสูดหายใจเฮือก วิปริตสองคนนี้วิปริตจริงๆเอียนชิงเป็นที่หนึ่งของคณะหยินหยางใช้วิชาเข้าสู่แดนปราณชีวิตยังไม่เท่าไรทำไมลู่ฝานถึงมีพละกำลังระดับแดนปราณชีวิตด้วยล่ะ นี่มันอะไรกัน ลู่ฝานไม่ได้มีพละกำลังระดับแดนปราณชีวิต แต่มีความเร็วที่ทัดเทียมกับนักบูแดนปราณชีวิตเขาต้องฝึกวิชากายที่แข็งแกร่งอย่างแน่นอนถึงเทียบกับนักบูแดนปราณชีวิตได้ พวกฝึกวิชากายของคณะบังเหินคงอายจนจะฆ่าตัวตายเลยล่ะ น่ากลัวเกินไปแล้ววิปริตเกินไปแล้ว เสียงตกใจดังขึ้นในแต่ละคณะ นักเรียนชั้นยอดของคณะอย่างเฉียวเซเวียนหลัวตานหยุนอานหมิงจูและเสวียนเฟิงเห็นภาพตรงหน้า ยิ่งมีสีหน้าเคร่งขรึม เฉียวเซวินคณะกำแฝงฝืนยิ้มแล้วพูดว่าที่แท้ตอนลู่ฝานสู้กับฉันเขาไม่ได้ใช้พละกำลังทั้งหมด พูดจบเฉียวเซวินหัวเราะเยาะตัวเองจากนั้นส่งเสียงเชียร์ลู่ฝานต่อ หลัวตานคณะฟ้าร้องเห็นลู่ฝานต่อสู้กับเอียนชิงสีหน้าดูไม่สามารถคาดเดาได้ ทันใดนั้นหลัวตานยกขาถีบกระจกจำภาพ ไม่ดูแล้วแล้วกระทบอารมณ์ฉันพวกวิปริตสองคนในคณะสงบใจหมิงจูยิ้มแล้วมองหลิงเหยาแวบหนึ่งศิษย์น้องหลิงเหยาวันหลังเธอต้องพาลู่ฝานมาคณะสงบใจอีกสักครั้งนะ ม่านเหยียนที่อยู่ข้างๆก็ยิ้มแล้วพูดว่าใช่ศิษย์น้องหลิงเหยาวิชาของเขาแข็งแกร่งมาก ฉันเห็นแล้วอิจฉาเลยให้เขาถ่ายทอดให้สักนิดได้ไหมล่ะหลิงเหยาไม่ได้ยินคำพูดของศิษย์พี่ทั้งสองคนตอนนี้เธอกำลังตั้งใจชมการแข่งขัน การต่อสู้ที่ดุเดือดเช่นนี้ทำให้เธอรู้สึกเครียด ลู่ฝาน นายอย่าเป็นอะไรนะ ในคณะหยินหยางลู่ฝานกับเอียนชิงต่อสู้กันอย่างดุเดือด ด้านนอกประตูคณะพวกหานเฟิงก็สู้กันอย่างบ้าคลั่ง มีความสามารถก็อย่าหนีทำไมนายอ่อนแอขนาดนี้ หานเฟิงสู้พลางด่าพลางทำให้อยู่ซินโมโหวันออกหู แทบจะขมวบหานเฟิงเข้าไป ทันใดนั้นหานเฟิงเห็นช่องโหว่ของวิชาของอยู่ซินสะบัดกระบี่แทงลงบนขาอยู่ซินกระบี่เข้าไปในกระดูกประมาณสามส่วนอยู่ซินเจ็บจนตะโกนออกมาเสียงดัง ให้ตายเถอะฉันจะสู้สุดชีวิตกับนาย อยู่ซินไม่สนใจบาดแผลตัวเองซัดหมัดกระแทกไปที่หัวหานเฟิง หานเฟิงก็ไม่อ่อนข้อดึงกระบี่ออกมาแทงแบบไร้ทิศทางทั้งสองคนใช้การต่อสู้แบบชีวิตแลกด้วยชีวิตเลือดสาดกระเซ็น ปัญญาอ่อน อาจารย์ซิงยวนมองมาทางนี้แล้วกลด่าออกมาจากนั้นหันกลับไปอย่างไม่สนใจ อาจารย์อี้ชิงหัวเราะอย่างมีความสุขแลกแผลกับลูกหลานตระกูลหานหาเรื่องใส่ตัวชัดๆสถานการณ์ฝั่งหานเฟิงถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ชูเทียนกับจางจุนต่อสู้กันจนแผลเต็มตัวเลือดไหลเต็มไปตัวหมด แต่ทั้งสองคนไม่มองบาดแผลตัวเองสักนิดต่างจ้องอีกฝ่ายเขม็ง จางจุนพูดว่าดาบเทียนควบก็แค่นั้นแหละ ชูเทียนไม่พูดอะไรทำเพียงแค่ง้างดาบยาวขึ้นมา ทั้งสองคนสู้กันอีกครั้งแสงดาบปรากฏขึ้นมาร่างกายปะทะกัน ชูเทียนเก็บดาบช้าๆแล้วนั่งลงบนพื้น ชูเทียนพูดช้าๆว่าดาบทุกติไม่สมชื่อเสียงเลย มีรอยดาบปรากฏขึ้นกลางหน้าอกจางจุน จากนั้นเขาล้มลงกับพื้น อีกด้านหนึ่งศิษย์พี่ใหญ่ยืนอยู่ที่เดิมผู้สั่งสอนเหงียนเซี่ยว่าพลังกระบวนท่านี้ใช้ไม่ได้เหอองศาของกระบวนท่านี้แย่เกินไปเหอ นายไม่ได้กินข้าวหรือกลับไปกินข้าวไหมแล้วค่อยมาสู้กัน เหงียนเซี่ยแทบจะพังทลายพลังที่เขาซัดใส่ศิษย์พี่ใหญ่เหมือนโคลนละลายหายไปในน้ำไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรสักนิด ศิษย์พี่ใหญ่ยิ้มแล้วมองเขาแล้วพูดต่อรีบสู้สิสู้จบฉันจะได้กลับไปกินข้าว เหงียนเซี่ยแผดเสียงออกมาจากนั้นพุ่งเข้าไปหาศิษย์พี่ใหญ่ แต่เพิ่งพุ่งเข้ามาด้านหน้าศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่ใหญ่ยื่นพุงออกมาเหงียนเซี่ยกระเด็นออกไปทันที น่าสงสาร ศิษย์พี่ใหญ่ส่ายหน้าแล้วพูดออกมาชนะอย่างใสสะอาด สุดท้ายเจ้าดำกับห้วนเย่ที่ยืนอยู่หน้าประตูคณะยังจ้องหน้ากัน นี่เจ้าดำ แกจะสู้ไหมเนี่ย ห้วนเย่ยืนเท้าเอวแล้วตะโกนออกมา เจ้าดำยื่นหน้าเข้ามาแลบลิ้นเลียหน้าห้วนเย่ ทันใดนั้นห้วนเย่หัวเราะออกมาทำให้นักเรียนที่ชมอยู่พูดอะไรไม่ออก การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปช่องโหว่ของลู่ฝานกับเอียนชิงยังกว้างขึ้นเรื่อยๆเพียงระยะเวลาสั้นๆในคณะหยินหยางมีที่พักพังไป เจ็ดถึงแปด ที่พัก ดวงแสงฟาดฟันกันไปมาทุกที่ที่พาดผ่านไปมีเศษหินลอยขึ้นมาพลังปราณพุ่งไปทั่ว ในที่สุดหลังเสียงระเบิดอันดุเดือนผ่านไปเงาของลู่ฝานกับเอียนชิงปรากฏขึ้นอีกครั้ง ลู่ฝานชนกับกำแพงอย่างแรงกำแพงหินชั้นดีโดนชนจนเป็นหลุมใหญ่รอยร้าวขยายเป็นวงกว้างทันใดนั้นกำแพงถล่มลงมาทั้งแถบ เอียนชิงกระเด็นไปไกลจากนั้นกระแทกลงกับพื้นพื้นที่เดิมที่สะอาดเป็นระเบียบตอนนี้โดนกระแทกจนเต็มไปด้วยหลุมลึก ไอไอ ลู่ฝานจับหน้าอกไออย่างรุนแรงออกมาสองครั้งแล้วกระอักเลือดออกมาเปื้อนก้อนหินที่อยู่ข้างๆเกราะเกล็ดมังกรบนตัวเสียหายไปแล้วเต็มไปด้วยรอยยุบลู่ฝานรู้สึกเจ็บไปทั้งตัวเจดีย์เสวียนเก้ามังกรในตัวก่นด่าพลางพูดว่าไอเด็กเวรเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่ให้ฉันใช้ค่ายกลฆ่าเขาฉันโยนค่ายกลในมุกเทพออกมา รับรองว่าไอเด็กนี่ต้องกลายเป็นคนสติไม่ดีแน่นอน ลู่ฝานไม่ตอบเจดีย์เสวียนเก้ามังกรค่ายกลในมุกเทพเขาจะใช้อย่างประมาทไม่ได้เพราะถ้าใช้ขึ้นมาต้องเปิดเผยการมีอยู่ของเจดีย์เสวียนเก้ามังกรเมื่อถึงตอนนั้นจะอธิบายยาก อีกทั้งเขายังไม่ถึงขั้นจนตรอก เอียนชิงอยากชนะเขา ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ลู่ฝานเคลื่อนไหวปราณชีฟื้นฟูบาดแผลของตัวเองอย่างสุดความสามารถถือกระบี่หนักในมือใช้แรงเบาๆปล่อยให้เลือดที่แขนไหลลงไปบนตัวกระบี่ เอียนชิงก็ขึ้นมาจากหลุมแสงสีขาวดำบนตัวเบาบางลงไปไม่น้อย พลังธาตุทองสูงสุดที่ใช้ได้ตอนนี้เหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ให้ตายเถอะไอ้เลว เอียนชิงก่นด่าออกมาเขาคิดไม่ถึงว่าขนาดใช้หุ่นร่างยุทธยกระดับถึงแดนปราณชีวิตยังไม่สามารถซัดลู่ฝานให้ตายด้วยหมัดเดียวได้ ความอึดอัดน่ากลัวของลู่ฝานกับวิธีโจมตีที่ไม่กลัวตายทำให้เขาลำบากมาก เอียนชิงก้มมองรอยกระบี่บนอกตัวเองนั่นเป็นร่องรอยที่เหลือไว้ตอนที่ลู่ฝานใช้เขตวิธีบนกระบี่หนักไร้คม แม้ในใจไม่อยากยอมรับแต่ในความเป็นจริงพละกำลังของลู่ฝานคุกคามถึงชีวิตเขาแล้วจริงๆเอียนชิงมีความอาฆาตอยู่ในแววตาวันนี้จะปล่อยหายนะอย่างลู่ฝานเอาไว้ไม่ได้ เพิ่งเข้ามาในสถาบันไม่ถึงหนึ่งปีเปลี่ยนจากนักบูแดนปราณในกระจอกกระจอกมาเป็นคนที่สูสีกับเขาได้ถ้าให้เวลาลู่ฝานอีกสักหนึ่งปีเขาคงเหนือธรรมชาติไปเลย เอียนชิงไม่มีทางปล่อยให้คนแบบนี้มีชีวิตอยู่โดยเฉพาะคนคนนี้ยังเป็นคู่ต่อสู้ของเขา ทั้งสองมีความแค้นเคืองกัน ศัตรูแบบนี้ถ้าไม่ฉวยโอกาสนี้จัดการต้องทำให้เขากินไม่ได้นอนไม่หลับแน่นอน พลังธาตุทองเข้าสู่ร่างกายร่างเบญจธาตุปรากฏ เอียนชิงอ้าปากสูดหายใจพลังธาตุทองที่วงเวียนอยู่รอบตัวเขาโดนเขาดูดเข้าไปในร่างกายทันที การกระทำเช่นนี้ทำให้อาจารย์ที่อยู่บนท้องฟ้าพากันขมวดคิ้ว ถึงเป็นนักบูแดนปราณชีวิตที่ยกระดับอย่างแท้จริงแท้จริงยังไม่กล้าเอาพลังของห้าธาตุขั้นสูงสุดเข้าไปในร่างกายตามใจชอบอวัยวะภายในของนักบูส่วนใหญ่เส้นลมปราณและกระดูกไม่ได้แข็งแกร่งกว่าพลังของห้าธาตุขั้นสูงสุดกลืนกินพลังแบบนี้เข้าไปถ้าเกิดอะไรผิดพลาดเพียงเล็กน้อยร่างกายจะพังทลายและตายทันที